เก็บตกบรรยากาศนะครับแห่เทียนจำนำพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เริ่มกันที่แรกนะครับที่วัดบางกบัวอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการได้จัดพิธีแห่เทียนจำนำพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลบางกบัวนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวตำบลบางกบัวได้ร่วมการแห่เทียนจำนำพรรษาเพื่อถวายให้กับวัดบางกบัวพร้อมทั้งจัดทอดผ้าป่าโดยบรรยากาศในการแห่เทียนในครั้งนี้นะครับได้มีประชาชนเข้าร่วมขบวนนะครับเป็นจำนวนมากส่วนทางด้านพระครูใบดิกาสุวินสุวิชาโนนะครับเจ้าอาวาสวัดบางกบัวได้กล่าวนะครับรู้สึกปลื้มใจที่เห็นประชาชนให้ความสำคัญกับวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาเข้าวัดทำบุญกันเป็นจำนวนมาก และอีกหนึ่งพื้นที่นะครับของอำเภอพระประแดงที่วัดกองแก้วก็ได้มีการจัดแห่เทียนจำนำพรรษาอย่างคึกคักโดยมีนายสะอาดนะครับสิริประวัติกุลประธานกรรมการสยามออคิดหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับและนายมนัสรัศมีทัศน์ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านและประชาชนนะครับในหมู่ที่สี่และหมู่ที่ห้าในตำบลบางกบัวร่วมการแห่เทียนจำนำพรรษาถวายให้กับวัดกองแก้วครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ